ภาษณ์ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับที่พวกเรามาวันนี้เรามาในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครไม่ลำพังเพียงแต่เท่านี้นะครับเพราะว่าที่มานั้นเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนจากทุกเขต50เขตนะครับแล้วก็เราได้ทราบว่า สภาปฏิรูปประเทศโดยคณะกรรมาธิการ ด้านการปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็มีคณะอนุการที่ปฏิบัติหน้าที่พิจารณาทบทวนร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารกรุงเทพมหานคร ในส่วนของ การพิจารณาการตัดและยกเลิกสมาชิกสภาเขต พวกกระผมที่มาที่นี่ได้พบว่า คณะอนุกรรมการที่สภาเขตที่จะตัดอำนาจของพี่น้องประชาชนให้ไปตกอยู่กับข้าราชการโดยที่ไม่ฟังเสียงของเราเราจึงได้รวบรวมพี่น้องประชาชนจาก50เขตทุกๆเขตมาด้วยกันเนี่ยครับณเวลานี้นะครับพวกเราเนี่ยครับก็จะมีตัวแทนของเราที่เราได้รวบรวมทั้งรายชื่อนะทั้งบุคคลทั้งสรุปเนื้อหาในเบื้องต้นนะครับให้กับท่านรองประธานนะฮะ สภาปฏิรูปประเทศท่าน คณะกรรมการนะท่านอดีตท่านทูตกสิทธิพิรมท่านอาจารย์วันชัยสอนสิริซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสภาเขตโอ้ผมดีใจมากเลยขอบคุณมากครับตอนนี้เราก็จะทำพิธีมอบครับผมครับทำพิธีมอบกันนะครับ
เนี่ยอดีตสขเนี่ยเหมือนกัน
อดีตสข
นี่เป็นสขด้วยเป็นนักมวยด้วย เดี๋ยวพานักมวยมาพบผมเนี่ย รูปประเทศนะครับก็จะนำความเห็นข้อเสนอ ไป พิจารณานะครับโดยจะมอบให้กับทางคณะกรรมาธิการปฏิรูปด้านการปกครองท้องถิ่นนะครับ แล้วก็การรูปด้านการเมืองด้วยเพราะว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อ การปฏิรูปการเมืองไม่ว่าจะอยู่ในระดับชาติหรือท้องถิ่นนะครับแล้วก็ขอบคุณ ที่ได้แสดงความกระตือรือร้น ในการมา ร่วมในการปฏิรูปประเทศด้วยการเสนอความเห็น